สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็พบกับช่อง Set Channel อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่เนี่ย ก็อยู่บ้านนะครับแต่น้องเต็ดไม่อยู่นะน้องเต็ดไปโรงเรียนนะพี่เนี่ยก็ไปโรงเรียนเหมือนกันแต่ไปแบบเว้นวันนะวันคู่วันคี่นะครับทุกคนวันนี้นะครับ วันนี้ช่อง Set Channel ก็จะมานำเสนอพี่ใจดี vs พี่ใจร้ายอีกแล้วนะครับทุกคน พี่ใจดี vs พี่ใจร้ายนะครับทุกคน เห็นช่วงนี้ไม่ได้ทำ vs มานานแล้วนะคะพี่ก็เลยต้องมาทำ vs นะคะพี่ใจดี vs พี่ใจร้ายกันนะครับทุกคน พี่เดี๋ยวเราจะมาพูด เดี๋ยวพี่เหนือจะพูดรวมๆนะ พี่ใจดีนั้นก็คือพี่ที่ซื้อขนมให้น้องนะครับก็จะเป็นพี่ที่ซื้อขนมให้น้องนะ ส่วนพี่ใจร้ายนะครับก็คือพี่ที่ไม่ซื้อขนมให้น้องนะครับก็จะตับไปตับมาอย่างเงี้ยก็คือผมก็จะพูดรวมๆนะ นะครับ วันนี้ตากล้องพี่เนี่ยก็เป็นคนถือกล้องมาอธิบายให้ดูเพราะว่าคนอื่นถือกล้องแล้วแบบมันพูดไม่ค่อยสะดวกนี่นะ คนที่ถือกล้องก็จะเป็นพี่เนี่ยอีกแล้วนะวันนี้เรามาเห็นพี่เนี่ยชัดเจนเลย นะครับทุกคนพี่ใจดีก็พี่ใจร้ายก็จะเป็นแบบพี่ใจดีก็จะเป็นแบบซื้อของให้พี่ใจร้ายก็จะใจร้ายมากก็แบบไม่ซื้อของให้นะครับคำอธิบายก็จะมีแค่นี้นะไม่เยอะนะแล้วก็ไม่น้อยด้วย นะครับทุกคนคำอธิบายก็จะมีเท่านี้นะทุกคนไม่เยอะหรอกนะ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยด้วยนะครับทุกคน นะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Set Channel ถ้าอยากให้มี EP ต่อก็ขอกำลังใจคนละ2ไลค์นะครับขอคนละ2ไลค์ก็พอเดี๋ยวจะทำ EP ต่อพี่ใจดี vs พี่ใจร้ายให้ดูนะครับทุกคน ใครอยากให้มี EP ต่อก็มานะครับ ก็พิมพ์ก็ขอกำลังใจคนละ2ไลค์นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำ EP ต่อให้เลยนะครับอยากไงแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Set Channel ให้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบดูหนังสั้นแบบเด็กๆนะก็กดติดตามให้กับช่อง Set Channel ด้วยนะหนังสั้นแบบเด็กๆอะ แบบหนังสั้นโชว์รูมสบายสบายไม่เยอะนะครับทุกคน ช่อง Set Channel นะครับ วันนี้นะพี่ก็จะมีแบบมีของมานะฮะ พี่ใจดีนะครับก็จะเป็นพี่ที่แบบดูแลน้องนะ ก็จะเป็นแบบดูแลน้องไม่ก็ไม่แบบไม่ทำอะไรไม่ทำร้ายน้องพี่ใจดีส่วนพี่ใจร้ายก็จะเป็นพี่ตุดโหด แกล้งน้องทำให้น้องร้องไห้นะครับอันนี้คือพี่ใจร้ายนะครับคำอธิบายก็จะมีเท่านี้นะครับทุกคน นะครับคำอธิบายก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Set Channel ด้วยนะครับ ใครอยากให้มี EP ต่อก็กดไลค์ขอกำลังใจคนละ2ไลค์นะครับ อยากให้มี EP ต่อสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Set Channel ให้ด้วยนะครับสำหรับนี้ลาไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคนครับ บ๊ายบาย